และเพราะการขับขี่ไม่ได้จบบนทางดำเสมอไป วันนี้ก็จะมีอีกหนึ่งคอร์สที่สอนการขับขี่กับการขับขี่รถ adventure ในสภาวะทางที่มันไม่ใช่ทางดำกับ BMW Enduro Park Thailand
โดยกิจกรรมครั้งนี้ก็จัดขึ้นโดย BMW Motorrad Motor Group ซึ่งเป็น dealer ของทางพระราม 5 เราก็ขอเกาะติดมาดูสถานการณ์แล้วก็ขอสอดแนมนิดนึงว่ามีบรรยากาศการเรียนเป็นยังไงบ้าง โดยทั่วไปอาจารย์เขาก็จะสอนเกี่ยวกับพื้นฐานของตัวรถก่อน เพราะว่าที่นี่เนี่ยรถที่เขาใช้ในการสอนทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเจ้า BMW R1300 ซึ่งก็อาจารย์เขาก็จะสอนเกี่ยวกับเทคโนโลยีของตัวรถว่ามีเทคโนโลยีช่วยเบรกอย่างไร หรือว่ามีเทคโนโลยีของเครื่องยนต์หรือโหมดการขับขี่ที่เป็นแบบไหนบ้างที่เหมาะกับการขับขี่แบบไหนบ้าง ซึ่งโดยตัวรถ R1300 GS ของที่นี่เนี่ยเขาก็เลือกใช้ยางเป็นยาง Off-road ของทาง Bridgestone ซึ่งก็เหมาะสมกับทางสนามนะ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าเหมาะสมกับคอร์สที่เรียน เพราะว่าเขาก็จะสอนในเรื่องของ basic ขึ้นไปเลย เขามีหลายเลเวลมากๆ อย่างวันนี้ที่เรามากันเนี่ยก็คือจะเป็นเลเวล1อาจารย์เขาก็จะเริ่มสอนตั้งแต่การอุ่นเครื่องก่อนการขับขี่ การเรียนรู้เกี่ยวกับตัวรถ การปรับตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ของตัวรถให้มันเหมาะกับการขับขี่ของเรา หรือว่าการเดินทางของเรา ไม่ว่าคุณจะนั่งขี่ หรือคุณจะยืนขี่ หรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะเริ่มสอนตั้งแต่ตรงนี้เลยก็คือเลเวล1ก็บรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีเพราะว่าอากาศก็ไม่ได้ร้อนมากแล้วก็ใช้คำว่าได้ความรู้ครบถ้วนนะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอย่างผมเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเหมือนกันก็คือเพิ่งได้รับรู้วันนี้เหมือนกันว่าอ๋อมันทำอย่างนี้นี่เองอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นโดย BMW Motorrad Motor Group ก็ขอขอบคุณ BMW Motorrad Motor Group ไว้ณที่นี้ด้วยที่มีโอกาสให้เราเกาะติดกิจกรรมดีๆแบบนี้ภาพบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ฮะซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากผู้ที่เข้ารับการอบรมของคอร์สวันนี้ซึ่งก็เป็นลูกค้าของ BMW Motorrad Motor Group กันว่าเขาได้เรียนรู้อะไรไปบ้างเกี่ยวกับการขับขี่หรือว่าเขาได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมในวันนี้ไปบ้างฮะ
สวัสดีครับ ผมเต้ขี่ TS 1300นะครับ
เป็นไงบ้างกับคอร์สวันนี้ฮะ
สนุกมากครับ แล้วก็ไม่คาดคิดเลยว่ารถ TS 1300จะดีขนาดนี้
เอางี้ผมมีคำถามมันมีอะไรที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนและได้รู้ในวันนี้ไหม
โหหลายอย่างเลยนะครับ เบรกในทางฝุ่นไอ้หินคลุกเนี่ย
อืม
รถรุ่นอื่น ผมเชื่อว่าเบรกอะครับมันอย่างไรมันต้องสไลด์ถ้าไม่สไลด์หน้าก็สไลด์หลัง
อ่ะ
แต่ในกรณีเนี้ย เบรกปุ๊บมันอยู่กับที่เลย
อ่า
แล้วเพิ่งรู้สิ่งที่เปิดโลกคือกำคลัตช์และเบรก
อ่า
โดยปกติทั่วไปอะครับ เราจะถูกสอนว่าห้ามกำคลัตช์และเบรกใช่ไหม
อ่า
แต่อันเนี่ยกำคลัตช์และเบรกรถโคตรดี
อย่างพวกขึ้นเนินลงเนินอะไรอย่างนี้
เป็นทักษะที่คุณไม่แบบว่าไม่เคยได้รับรู้มาก่อนแล้วคุณมารู้วันนี้ถูกไหม
ครับใช่
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมอย่างอื่นที่คุณได้รู้ในวันนี้
แล้วก็วิ กลับรถ วิธีเอาลงจากเนิน กลับรถลงเวลาฉุกเฉินเวลารถล้ม
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์แล้วกันนะที่คุณได้รับรู้ในวันนี้โอเคขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่ประทีป
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคอร์สที่ได้อะไรไปเยอะแต่อยากรู้ว่ามันมีอะไรไหมที่พี่ประทีปไม่เคยรู้มาก่อนแล้วพี่ประทีปได้รู้ในวันนี้ในคอร์สวันนี้
ก็ อย่างแรกคือเรื่องเบรกเนาะเรื่องเบรก กำคลัตช์ เหยียบเบรกให้เต็มที่เลยแล้วมันก็ ไว้ใจมันนะสมรรถนะของรถการขึ้นเนินลงเนินเพื่อการเอาตัวรอดในขั้นพื้นฐานน่ะ
อ่า
มันไม่ใช่ว่าไอ้เลเวลหนึ่งเนี่ยมันเอ้ย แบงค์แบงค์เลยแล้วมาขับไม่ได้นะครับมันต้องมีความรู้นิดนึง
อ่า
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของ Enduro Course Level 1 ที่ Enduro Park Thailand ฮะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง PlayfulRide ไว้ด้วยฮะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารสำคัญของวงการมอเตอร์ไซค์